ที่พูดมาทั้งหมดนั่นแหละตั้งแต่คุณกุชาติทรกน้อยบูญ เน้นที่ปัจจุบันนะ
ครับ
อย่างเงี้ยครับ ทั้งหมดนั่นแหละที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเน้นปัจจุบันและเข้าสู่ไตรลักษณ์ก็ได้ เน้นปัจจุบันเพราะไปเอาอดีตมาก็ไม่ได้อนาคตก็ไม่ได้เพราะมันดับไปแล้วอดีตอนาคตมาไม่ถึง ปฏิบัติทั้งหมดที่พูดมาเน้นปัจจุบันแล้วพยายามเข้าถึงไตรลักษณ์ให้ได้ อนิจจังอนัตตานะไอ้ทุกขังมาอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องพูดถึงทุกขังก็ได้อนิจจัง เห็นให้ชัดอนัตตาเห็นให้ชัด ทุกขังเข้ามาเองและมรรคไม่ต้องพูดก็ได้การพูดอย่างนี้การเจริญอย่างเนี้ยมรรคเขาเกิดหมดแหละจะเป็นสัมมาหรือไม่สัมมาเต็มรอบหรือไม่ก็แล้วแต่นะมีกำลังมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่แต่สัมมาเกิดหมดเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกล่าวสัมมาก็ได้ ไม่ต้องกล่าวมรรคก็ได้เพราะปฏิปทาบนพูดแล้วปฏิปทาคำว่าปฏิปทานั่นแหละคือมรรค คือมาดับทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดนั่นแหละคือมรรค งั้นเราไม่ต้องไปเจอสัมมาทิฏฐิไม่ต้องพูดสัมมาทิฏฐิสัมมาอะไรไม่ต้องพูดก็ได้เพราะมันอยู่ในนั้นเสร็จเลย โอเคครับแค่นี้นะครับเน้นปัจจุบันนะเน้นปัจจุบันการฝึกครับ เรียนต่อแล้วครับ
อาจารย์ตอนนี้ต่ออีกหน่อยก็ได้ครับผม
ก็ได้ได้เรื่องก็ได้ ก็มาเป็น step step เล็กๆน้อยๆเพื่อชี้แนะ
อาจารย์ตอน นี้
ก็ถูกก็เรื่องนั่นแหละไม่มีผิดเลยและธรรมะทั้งหมดพระองค์นะ ยิ่งรู้ลึกยิ่งรู้กว้างยิ่งรู้เยอะยิ่งเข้าใจขยายได้ทั้งหมดธรรมะพระองค์ขยายได้หมดต่อเนื่องก็ได้หมดเลย เกี่ยวข้องกันหมดไม่มีการขัดแย้งกันเลย ถ้าพูดได้ดีนะ พูดไม่ขัดกับตัวเองนะตัวเองไม่พูดขัดแต่
ครับ
โยงหมดเลยนะบุญโยงใครโยงโยงโยงถูกหมดเลยมันธรรมะพระองค์ไม่ขัดกัน นะครับโยงได้หมดเลยครับนั่นอยู่ในนิโรธหมดเลยพวกนั้นน่ะ มีคำคำคำย่อยๆย่อยๆย่อยๆเนี่ย รวมแล้วคือนิโรธนี่แหละจะเป็นดับหรือเป็นสลัดคืนถอนแทนอะไรก็แล้วแต่นั่นคือนิโรธนั่นแหละครับ โอเคครับเป็นนี้เดี๋ยวท่านอื่นจะได้คุยต่อครับ
ได้ครับผม เดี๋ยวงั้นต่อไปผมก็จะเป็นผมก็จะเชิญเอ่อหลวงหลวงพ่อเพ็งเลยแล้วกันครับหลวงพ่อเพ็งจะได้อธิบายกันยาวๆหน่อย อ่ะหลวงพ่อเพ็ง หลวงพ่อเพ็งไปไหนแล้วล่ะ อาจารย์น้ำอาจารย์น้ำเชิญครับเรียนเชิญอาจารย์น้ำครับ อาจารย์น้ำสะดวกไหมครับ หรืออาจารย์น้ำหลับแล้ว
อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับ
เอาหัวข้อเรื่องนิโรธครับเอาความหมายเอาหัวข้อครับ
คือ อาจารย์จานิตอาจารย์บูลอาจารย์ จอมใจอาจารย์กู้ชาติอาจารย์วินัยนะครับอาจารย์อาจารย์ฉายไม่อยู่แล้วนะอาจารย์อรุณ อาจารย์เด ตาเป็นของร้อนนะครับหูเป็นของร้อน จมูกเป็นของร้อนลิ้นเป็นของร้อนปากเป็นของร้อน ใจเป็นของร้อนนะครับ ถ้าเราไม่เศร้าไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้เป็นของร้อนเนี่ยเราก็ไม่ได้นิพพานนะครับ นิพพานก็คือนิโรธแจ้งสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นของร้อนชฎิลพันรูปเนี่ย ชฎิลพันรูปเนี่ย ฟังพระสูตรเดียวตรัสรู้ด้วยพระสูตรเดียวนะครับ เพราะว่านิโรธแจ้งก็คือข่มใจ เจริญสติปัฏฐานสี่ ได้ศีลในฌาน ได้ศีลในฌานศีลในสมาธิศีลในปัญญาวิมุตตินะครับ
ดึงกางเกงขึ้นดูดิเนี่ย
ก็แปลว่า ข่มใจนะครับ
แพมพงแพมเพิร์สอะหลุดลงมาหมดแล้วมั้ง
ของร้อนเนี่ย เราไม่เสพ ไม่คุ้นแล้วนะฮะ
เอ้ย
สละแล้ว
หายลงไปดิ
แล้ว
ออกจากเรือนแล้วเขาเรียกอายตนะ
เนี่ยท้องเย็นใช่เนี่ย
เหล่านี้คือ
บอกให้เอาผ้าปิดไว้
นางราคานางอรดีนางตัณหาเนี่ยก็จะมาอยู่ในเรือนเนี่ยมาอาศัย
ก็ไม่ค่อยจะปิด นอนคุม
ถ้าเรา
ขา
ไม่เข้าใจเราไม่สละเรือนเราไม่ออกจากเรือนไม่หักยอดเรือน
หิวข้าวยัง
ปวด
ไม่มีฌานไม่มีญาณเราก็
อะไร
ปวด
ไม่มีอำนาจที่จะ
ปวดอะไร
ตรัสรู้
ปวดใจ
อำนาจในการตรัสรู้ก็คือ
ใจ
เราตาเห็น
ก็ยังจะต้องการเย็นเย็นเย็นมันก็จะไปเข้า
หูได้ยิน ของร้อนเหล่านี้โลกทั้ง
ไม่ไม่
ทำให้เลือดเดินไม่สะดวก
หกเป็นของร้อนเราสละออกแล้ว สละเรือนแล้วอายตนะให้เป็นบ้านร้าง
กินน้ำละลายก็ไม่ออก
เป็นธรรมฉันทะเป็นขันธวิมุตติ เป็นสมาธิเป็นฌานเป็นญาณสิบหก
หน้าหนาวอะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ทุกปีอะหน้าหนาวอะ
นะฮะ เราจะใช้นิโรธโคจรใช้ญาณสิบหกใช้จิต
หน้าร้อนไม่เห็นจะเป็นเลย ปวดเฉพาะเวลาไม่ได้กินยา
ที่เป็นธาตุทุกข์เหล่านี้อาศัยสักแต่ว่ารู้ไปเท่านั้นเอง สักแต่ว่าระลึกเท่านั้นเองนะครับ
ก็ยังยาแบบ
เมื่ออยากได้สิ่งใดเราก็ดูปัจจัยดูปัจจัยยุบันเหตุและผลเท่านั้นเองนะครับ เราอย่าไป มีตัวมีตน นะไปหลง ถ้าไปหลงแล้วมันก็ทุกข์ ในสิ่งนั้น นะครับ นี่ก็จึงเป็นโอวาทให้ไม่ประมาทของพระพุทธเจ้าพระศาสดา ตรัสจนวันสุดท้ายปรินิพพานเพื่อให้ปรินิพพานนั้นเป็นอมตะธรรมนะครับ ไม่มีวันดับเราจะส่ง สารเหล่านี้ไปถึง ทุกเมืองเลยทุกผู้ทุกนามเลยให้ได้ พระนิพพาน ธรรมายตนะธรรมอายตนะนิพพานเหล่านี้ ก็คือนิโรธแจ้งนั่นเองอาจารย์เพ่งกลับนมัสการนะฮะ นิโรธแจ้งนั้นนะเป็นฌานเป็นญาณ ออกจากเรือนเท่านั้นเองออกจากกามตัณหาแต่ว่าเรารู้เท่าทันหมดนะครับ ข่มด้วยฌานด้วยญาณแล้วก็ ไม่กลับไป สร้างบ้านสร้างเรือน ไปปลูกขึ้นมาใหม่ นะครับ เราก็ไม่ไปปรุงแต่งสิ่งเหล่านี้ให้มันวุ่นวายขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เพียงอาศัยรู้